สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขูทุกคนเด้อจ้า
แม่ยัง บ่แม่นข้าวเบื่อบ่
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ๋ยข้าวสวยเนาะ
เดี๋ยวมันบินเข้ามา
เมนูเฮาก็สิมีหยังเนี่ยพี่น้อง จ้า
สบายดีพี่น้องกับข้าวเช้ามื้อนี้สิเป็นต้มยำขาหมู
ค่ะ
อันนี้ก็สิอหย่างอบเป็ดเจ๊เกาเหลา
อบ เป็ดเจเกาเหลาพี่น้อง
อันนี้ก็แกงเห็ดปวกพี่น้องจ๋า
จ้า สับปะรดหวานๆหรือว่ามันซ้ำไปแล้ว ขอบใจละลายได้อเสี่ยวเด้อที่มึงบ่ลืมกู มันบ่เคยลืมมาหน่อยเจ๊เกาเหลานะ เมื่อวานนี่ก็เสี่ยวอยากกินผัดอันผัดเห็ดปวกนางก็จัดไปให้ทงบางใหญ่ให้ลูกสาวไปส่งให้
ซาซาซา
บินเข้ามาเซลเซล
จิ้วจิ้วจิ้ว
กำลังล่างอีกอยู่กับกระมังหนึ่งเห็ด เช้านี่ พ่อไอเมนเราไปหัดแต่เช้าเราก็ได้เครื่องกระตา เราแบ่งเมื่อแล้วก็ จงไว้ใส่แกงน้ำใหม่แน่
พี่น้องเอ้ยหากระตื่น ว่าจะไปหาเห็ดปวกอยู่
เนี่ยพี่น้อง
ขืดอยู่เดี๋ยวนี้
เนี่ยพี่น้องเบื่อ
หลังจากพี่น้องเบื่อ ขืดอยู่สิไป
<laughs> เอียงเอียง
ขืดอยู่ว่าสิไปเก็บดอนได้วะ
พาเฮ็ดเด้อ
เมื่อวานนี้ไปว่าคิดว่าสิบ่ได้เลย
อบเป็ดเจ้เกาเหลานะของฝากนาง
แท้โง่ลงไปบ่อนอันเอาสิขวมในห้องนี่ขนพาย
เด็ก
เพราะว่าบ้านหุงหนาวน้ำน่ะก็มี
ส่ วงน้ำแตกแกงนางก็สิได้ปิ้งปลา ปิ้งปลามาฝากอีแม่ นางฝากบริขารหมักแตงซุกหมากกล้วย เอียงมันจะมาบอกซุนนะเอียง บอกเลขจะบ่ถึกนะ ไปออกเวียดพุ่น27นะ
อืม ขอบคุณพี่ที่ถึงหวยเลขเวียดเด้อ
เอ้า
มันฝากมาให้200มันถึง5 บาท
โอ้ยเบิดพอดี เอียง อีลอย
ถือเซ้ย
เอ้า ก็จะซื้อเลขเวียด
พี่น้อง เขาก็บอกเลยตั้งแต่ต้นนั้นคลิปนะว่า พี่น้องถ้าเกิดว่ามันบ่ออกเลขไทยมันจะไปออกเลขเวียดเด้อเขาก็บอกอยู่ เขาบอกตามเองเฮ้ย
ออกจนได้2227
227
69 69ออกอยู่ไทยแล้วเพราะว่าออกอยู่ลาวอีกเมื่อคืนเนี่ยเรียกลาวเลย69โอ้ยเอียงอย่าบอกซนแล้วนะเฮ้ย กินน้ำมะพร้าวก่อน
อร่อย ต้มยำขาหมู มันเป็นหมูน้อยนะพี่น้อง บ่แม่นหมูเฒ่าเด้
มันบ่ยาก ข้าวต้มข้าวเดียวมันก็สุก
มัน เลยแซ่บ
แกงกินกับแซ่บนะว่ากินหน่อย
ครับ
เบิดแล้ว
แบ่งเมื่อโลด
ซื้อหลายเราเลยแถมให้
ขาหมูบ่เฮาแล้วบอกว่าเฮาเด้อไว้เขาไปต้ม
เขานอนอยู่ที่นอน ได้แต่กลิ่นมันหอมหวนหวนอยู่ก็ได้ว่าต้มเป็ดต้มไก่
งดพี่น้องเอ้ยงดเข้าพรรษา โว้ย แล้วอะไรจิกเขา มึงระวังอีกาจิกมึงไปเด้อเห็นบ่มันห้องกากๆเนาะ
มันลงมาอยู่บนบ่อนควายเนาะ
มันหลายเทื่อแล้ว
บ่อนควายนอนน่ะ
มันเห็นไก่น้อยไปจะเคย
ไก่แต่แซว
น่ะ เขาได้กินแล้วก็หยามแล้วบัดนี้ โดยกับกล้วยกับปากนั่นแหละล่ะ
เขาเจ้าแพ้มาเนี่ย
ใช่ เออปู่พอบอกชิ้นเรามาให้ชิ้นมันหุงกิน อีหล่ากำแพง เอา
เริ่มแรกจะผัดกะเพรา
อีลอย ดีใจบ่แม่จะสิได้ผัวใหม่แล้วนะ ฮะ เอาบ่เอาบ่ผัวใหม่นะ ฮะ
ผัวใหม่หรือผัวเก่า
ผัวใหม่จะซื้อเก่าบ่ยัก เกดำมึงระวังเด้อเวลากูบ่อยู่นี่เด้อ ไปลอยอยู่ลอยกินเด้อ เอาอย่างเนาะ
ถ้ามึงเสียเอากันให้เข้ามาคอคักแน่
ก็มึงจะให้เขามาขอคักแน่
ดำเนี่ย
ให้กูเป็นพยานให้มึงว่าเขามาขอมึงคักแน่ได มันสิไปลอยสองคนได้เจ้เอ้ย
มื้อนี้ก็วันเกิดน้องน้ำพี่น้องเอ๋ย
โอ้ยวันเกิดลูกน้องนาคมาเนี่ยครบรอบ6 ขวบ
ใหญ่เป็นสาวล่ะ
เนี่ยเป็นสาวแล้ว เผื่อแม่เมื่อได้หรือว่าโควิดแบบ ว่าเศร้าไปได้ไปมาหาสู่กันนะฮะยันนี่น่ะเป็นสาวอยู่ พี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าบ่อยากเมื่อได้อยากเมื่อ เฮาก็สิไปสีดอยู่ว่าสิ้นน่ะแต่ว่ารอก่อนนะ
โทรไปในอะไรกับบ่หับแต่ว่าเขาบ่ได้เข้าโรงเรียน
ไปโรงเรียน ปัจจุบันแม่น้องเทนทำไมยังไม่กลับอ้าวพี่น้องเอ้ยสิบอกให้ฟัง ศูนย์สวรรณเขตเนี่ยตอนนี้ล้นแล้วมาฮอดนาโมงเขาแล้ว ก็กักโตนั่น อยู่โรงเรียนม.ปลาย นาโมงเลยเด้นะ ภาษีเฮาไปได้จังไดบัดนี้หมู่ก็หมู่หลังมาเซลๆ
เจ้าของบ่สิไปบ่
เจ้าของบ่สิไป ไปบ่ได้ดอก
ทำไมให้ไปเขาให้ไปอยู่บ่ให้ไปแล้ววะ
บ่ไปไปบ่ได้แล้ว มันบ่มีไผกล้าเสี่ยงไปเลยช่วงนี้นะเพราะว่า เขาก็ติดหลายเด้
มันจะคนหลังมา
มีแต่เขาหลั่งมาพี่น้องว่าคนลาวเขาน่ะหลั่งมาหลายแล้ว
ไปได้อยู่แต่ว่า อัน
ต้องฉีดวัคซีนก่อน
ฉีดวัคซีนในครบแล้วมั้ง แล้วคนที่เขาแบบว่ามีรถส่วนตัวนะเห็นเขาไป
อืม
เขารีวิว ไปกับประกาศโต15มื้อพู
อืม
ก็ได้กักตัวคือเก่า
อืม
ตำบลนาบัว เอาอยู่ตำบลนาบัวก็ไปกักตำบลนาบัว
เสียค่าใช้จ่ายหลายเติบได้ ค่าอยู่ค่ากิน
อืม พอดีแหละ ไปกักตัว15มื้อ ลูกก็บ่มีหยังกินอีก แล้วมันสวงมันเศร้ามันเฮยมันห่างบ่ได้สิได้ไปบ่ตายมันน่ะสิเห็นหน้ากัน โทรหากันเอานี่แหละ นี่แหละคิดฮอดก็อดเอา
เห็นหน้ากันคุมื้อ
ตะกี้นะ ตะกี้ยังบ่มีเฟซมีไลน์เนาะพี่น้องแบบว่าโทรมือถือหากันเด้ มาต่อบัตร2-3มื้อคือฮอดคือฮอด แบบนี้เฮาโทรหากันเฮาก็เห็นหน้าก็มันก็ให้หากินฮอดเนาะ ตะกี้เว้าแต่ ได้ยินแต่เสียงหั้นนะก็คือฮอดตะกี้มันยังน้อยเนาะมานะ หาก็ได้2 ปี น้องเทนก็ได้4 ขวบไม่น่าได้2 ขวบ ก็คิดฮอดเขานี่น้องเทนมันก็ใหญ่แล้วเว้าฮู้เรื่องแล้วแบบว่า เวลาหิวข้าวมันก็เว้าเป็นหมดแล้วเนาะ อยากกินข้าวอยากกินน้ำมันก็บอกพ่อบอกย่าได้แหละ ก็โอเคแหละก็เป็นห่วงอยู่ไผสิบ่เป็นห่วงลูกเนาะ เนาะอย่างเนาะ อย่างแพงอยู่ อืม เออเออ แพงอยู่บ่
ตีนกับบ่ได้ย่างแซ่บ
เอ้ว
เอาแล้วแล่นไปจิกตีนกูนั่น มันหลงคนของทรง
บ่แม่นดอก
สมองเบลอ
บ่มีไฟจิกบ่มีไฟให้จิกกูเลยจิกพ่อกูดีกว่าว่าซั่น
อีลูกทรพี เจ้าสิไปหาเฮ็ดน้ำข่อยเป็นบ่ลูก
พายุยังระบาดนี่พายุลม
คือลมมาพี่น้อง
ลมแรงแฮง
หืม
กินหน่อยมันโต๊ะให้กระเทียมหน่อยอยู่เฮ้ย
อืม
คันเห็นน่ะซื้อมาเด้อกระเทียมหน่อยเด้อ
ไม่ไปปลูก
มาคำบ้านห้อยปังน่ะปูลายเด้อ
อืม
ทางขึ้นนะ
เอามาเห็นยัง
เอามากิน แกกินมื้อละหาหกมีโลหาหกกีบ
การโควิด
ซื้อมาแน่คันไปผู้ใดไปเห็นทางใดก็
ทุกวันอาการสิมาได้นี่ อร่อย
ให้มันเก็บผักติ้วมาให้นะวะ ทางนะทางหน้าเขาแบบบูเด้ทางเขามาทางเหวบ้านนงนภูมิ
พวกก็ไม่ไปกิน
เป็นอะไรก็แซ่บอยู่กันโอเป็ดเจกับเรานะ หึ รีวิวให้มันหน่อยดู อบเป็ดเจเกาเหลา มึงใส่น้ำมันไปจากขวดเฮ้ยคือมันหรือว่าเป็ดมันบ่
เปิดมา โลกเต็มคืน
มึงเห็ดปวงทำบ่มีเขากินมัน
พี่น้องไอ้ช่วงหน้าเฮ็ดกะ เฮ็ดมันเป็นเดือนหนึ่งแล้วบ่เฮ้ย พี่น้อย ตั้งแต่ไอ้แม่ขึ้นไปยวนเลย
ลากยาวมา
ขึ้นสวรรค์ครั้งแรกนะเฮ้ยเนาะ เออขึ้นไปกวดครั้งแรกขึ้นไปก็
เว้นระยะน้อยเดียวหนึ่งเฮ็ดนะ
อืม ช่วงนั้นนะ
มันถึงช่วงพายุมาพอดีเลยพี่น้องบัดนี้มาฝนกระตกมันดินกระซุ่มเฮ็ดออกตลอด
อืม มันก็ทำไมไปหาหมอรอบสองอีกก็ยังเฮ็ดมันหลังจากลงมานี่ก็เฮ็ดต่อบาดนี่ เมนูเฮ็ดก็ได้กินหลายอย่างนะ หนึ่งจ้ำแจ่วแกงห่อสม
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
พี่น้องเอ้ย
บอกตามตรง
อืม ห่อสม แล้วก็เมื่อวานก็
มีเอื้อยทั้งเมืองนอกผมว่ามาโอ้ย ตากแห้งมากส่งมาให้เอื้อยแหน่อุ๊ยส่งไปได้เนาะส่งบ่เป็นเนี่ย
ตากแห้งได้ตะกี้เขาก็แล้มตากแห้งได้พวกชะนีป่า ตากสกกระโดงมันแห้ง
แต่มันก็สิบ่แซ่บดอกเพราะว่า มันแห้งแล้วมาต้มมาแกงแล้วมันก็หยาบมันนะมันเหนียวเนาะ
อืม มื้อนี้เฮาซื้อ
มันคือสด
มื้อนี้ให้เกาเหลาซื้อให้เฮา100พี่น้องโลหนึ่งขีด
เขาเจ้าขายกิโลละ100
กิโลละ100พี่น้องบัดนี้เฮาเลยสิมาล้างให้มันสะอาดแล้วก็ต้มใส่น้ำเกลือสิอัดแข็งไว้ ใส่ห่อข้าวประดับดินเดือนหน้าว่าซั่นเด้ ไว้สภาพข้าวพี่น้อง
เนาะ ยันบ่ออก
แม่น ใส่ห่อข้าวเดือนหน้าเด้ เพราะว่ากินแล้วเฮาก็อิ่มกันเบิดแล้วน่ะแกงยังเหลืออยู่ หั่นสม
ห่อส้มมาได้กระซามเต็มกระซามในตู้
อืม
หึ ใส่ ห่อสมนะ
อืม
อ้าว
ส้มเห็ดแล้วว่าเป็นหมัดเป็นหมัดในกระซาม
สมเฮ็ด
เออแม่ไม่เห็นไหวไปจัก
อืม
พังดูพี่น้องเต็มกระซ้ำอยู่ค่ะ
เขาหามาเมื่อวานน่ะ
อืม
ก็เมื่อวานนี่ก็หนึ่งไว้สองรอบเนาะ รอบกลางคืนน่ะหนึ่งไว้ตื่นมาก็มีภารกิจแล้วก็
โอ้
หามาอีกก็หนึ่งอีกรอบ
โอ้ป้าลุง
จักสิเฮ็ดจั่งใดไว้มีแต่นึ่งไว้หามาแล้วก็นึ่งไว้แกงก็มีผู้กิน
พี่น้องเห็นบ่เต็มกระซ้ำคือบ่มีเว้าอีหลีใดห่อส้มเห็ดค่ะ
ตอนเราขึ้นไปกินที่ห้องหมอน่ะแซ่บแซ่บ
6 7ห่อหมดจอมาเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอี้ยง
แหนมเห็ด
เอี้ยงมึงอย่าแล่นตามกู
แม่มินไปใส่เกาะ
ไปเก็บยานาง
มินนะ
ไปหานั่ง
อีมินบ่อยู่นำมันมาติงมัน แกงเห็ดขายบ่ออกพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บเกาเหลาจ้าอีเสี่ยว
กินเฮ็ดมาจากสิเม็ดจากมือนะพี่น้อง
เดือนหนึ่ง
มื้อหนึ่งสามเวลาจน ก็ไปหาซุมื้อเอามาซุมื้อ มีมื้อนี้แหละบ่ได้
ยังบ่ได้เข้าป่า
หาการล้างเฮ็ดเจ้าซื้อมา
เออ
เพราะเงินพ่อน้องมิ้นน่ะมาแล้วก็เอาเมื่อ
จ้ะ
ถ้าคือข่าวป่าไปกับยันไปเก็บ บอกข่าวไปดีกว่า
<laughs> หยุดก่อนบ่
อืม
จู้ กันได้มันมีในล่างใส่ตู้เย็นไว้เด้อกินหน่อย คันบ่กินแล้วก็ได้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้องนะกระซ้ำเขาซื้อ100เนาะ นี่พี่น้องเขาซื้อ110 บาทว่า1 โล 1 ขีดเนาะ ให้เกาเหลามันซื้อให้มื้อเช้านะ เขาสิมาต้มล้างให้มันสะอาดเขาแช่น้ำเกลือแล้วนี่ แล้วก็สิต้มใส่น้ำเกลือเนาะ แล้วก็สิแช่ช่องแข็งไว้แบบว่า เฮ็ดบุญห่อข้าวประดับดินเดือนหน้าหั้นนะกะ ไม่ซับใส่ผ้าขาวผ้าน้ำเนาะ ลาเลยพี่น้องอยู่ดีแมงเบิดสักครู่สักคนเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี